ดาแนกเยี่ยม
Meadow. Prince of Light on the inside in the centre, Heliostatic, and now moving through between horses. Ireland's Call picks it up, and as they being followed in third by Heliostatic on the inside and approaching the straight in the Heritage Stakes, and it's Ireland's Heliostatic, Dynamo Dancer. Then comes Danak on the outside of Danak on the outside, then Quinn Master between horses. Decado makes ground late. Danak now on the near side of Heliostatic. Decado and Quinn Master on the inside as they hit the line. It's desperately close, Heliostatic.
ไอ้แดงเราอยู่ไหนกัน
อยู่ ร้านกาแฟอ้อมกอด
รู้สึกว่าร้านนี้เป็นของใครนะ
รู้สึกว่าจะเป็นของคุณณัชนนท์เชื้อชูวงศ์หรือเจ้าของคอก BFT
อ๋อครับ BSP นะ อ๋อที่มีพ่อม้าอยู่ตวงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนิวเมคเกอร์ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ผ่านไปผ่านมานะครับแถวทางขึ้นเขาใหญ่นะครับชิดซ้ายนิดนึงเลยโลตัสมาประมาณ ไม่ถึง200 เมตรครับอยู่ซ้ายมือ ครับอันนี้เป็นกาแฟสูตร
เป็นกาแฟอ้อมกอดค่ะ จะเป็นชากับกาแฟผสมกัน
เด็ดของที่ร้านเลยใช่ไหมครับ เอาเพื่อลองชิมก่อนดิ
ผมเลย
คอกาแฟ
อืมเยี่ยม
คุณเดินไทยครับ
ว่าไงครับ
กินข้าวอิ่มไหม
จุกเลยครับ2ช็อตเลย
คือตอนนี้เราจะไปไหนกันเนี่ยฝนก็ตกถนนก็ลื่นดูดิหลุมบ่อก็เยอะแยะไปหมดเลย
ก็ ทำไงได้ครับงบประมาณหายาก จะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงไม่ดูเลยว่าสภาพทางรถยนต์เป็นยังไง
ตอนนี้เราไปไหนนะพี่
ฟาร์ม BSP
VIP สังเกตง่ายๆทางขึ้นเขาใหญ่เจอเซเว่นเลี้ยวซ้าย ตรงมาอีก3 กิโลเจอวัดอะไรนะ
วัดขนงพระ
วัดขนงพระ แล้วก็ออกทางขวานะเลี้ยวขวาสามแยกวัดขนงพระเลี้ยวขวานะ
วิ่งไปเรื่อยๆเลยครับ เกาะเลนขวาอย่างเดียว
แล้วซ้ายมือนี่ไหนที่ไหนครับ
เนี่ยซ้ายมือนี่
ใส่มือคุ้นๆนะ
อยากรู้จัก
ฟาร์มไพบูลย์ชัย
ขนงพระใต้
ทำทางเข้าจำเกือบไม่ได้เลยอะ นี่แหละครับฟาร์ม BSP ทางเข้านะครับ สวยงามขนาดไหน
อันนี้บ้านของคนอื่นนะครับไม่ใช่ของฟาร์ม ไอพี่เรามานี่เราคุยกับเจ้าของเขายัง
ได้
เขาไม่ได้บอกหรอประตูเปิดไว้นะ แอบเข้าแม่งเลยไปเลยไปเลย
แอบเข้าเลยนะ
เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้ามานะครับก็จะเจอนี่เลยครับป้าย
อ้อมกอดสายน้ำแล้วก็ข้างในรั้วจะเป็นสนามซ้อมม้า
ซ้ายหรือขวาไปไหนดีเนี่ย
ดูสนามซ้อมหญ้าขึ้นตึมเลย
แสดงว่าม้าบ้านนี้ชอบนุ่ม
อันนี้ถ้าเลี้ยวเข้าไปข้างในก็คือจะเป็น ที่พักของพ่อม้านิวเมเกอร์
นี่เหรอ
ใช่
ไอ้นี่มันตีวง
ข้างใน เนี่ยตรงเนี้ย
นี่ไง
แต่เดี๋ยวไปดูลูกม้าก่อนนะครับ
ก็มีตัวนี่ก็ K240 นี่ก็ทีมเวิร์ก K811 ก็พันประพร แล้วฟาร์มพรอนันต์นี่ก็ ศรีนภา ตัวกลางนี่เป็นแม่ของพันประพรทีมไอ้ไมซินเวอร์โก
เป็นแม่เทศหรือแม่ไทยครับ
แม่ไทยแม่ไทย
ยีโนกาวมั้ง
นี่เรากล่าว เสียลูกซองมัน พังซองที่โคราช วิ่งไปได้ ถึงป้าย8มั้ง น่องยืด มันจัดโพด แล้วนั่นก็ลูกทีมเวิร์ก นี่ตัวโตนั่นก็ลูกม้าต้องใจครับ
อันนี้เป็นพ่อนิวเมเกอร์หมดเลยใช่ไหม
นิวเมเกอร์เหมือนกัน
ที่นี่มีอย่างนี้
นิวเมเกอร์ทั้งนั้นครับ
ท้องก็ไม่มี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสุกินครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อโมกครับ
ครับผมนี่คือพี่โมกนะครับ เป็นเทรนเนอร์ประจำคอก BSP พี่มีอะไรแนะนำไหมครับ
คือก็มีพ่อม้าตัวนี้ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐ คือสายเลือดเดียวกันกับแมนบอลเลตของฟาร์มเชเช
ครับ
เป็นพ่อเดียวกันเพียงแต่คนละแม่ นำเข้ามาในปี 49 โลกก็ทับไปอยู่ประมาณ 30 กว่าตัว
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ครับก็มีวิ่งในสนาม ในประเทศเราก็มีอยู่ประมาณ 6-7 ตัวในช่วงนี้นะครับ แต่ก็มีชนะบ้างแพ้บ้าง
ครับที่สร้างชื่อสุดนี่มี
ครับ แล้ว
มีตอนนี้ก็มีสูตรจัญญากับกัญญาพัฒน์
สุกัญญานี่ม้าชั้นอะไรครับ
มาชั้น3สุจัญญาในมาชั้น 3 วิ่งแล้วสุดที่สนามฝรั่งชนะไป1วินกับอีก
วิ่งล่าสุดที่ อยู่ชั้นอะไรครับผม
อยู่ชั้น3ครับ
ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
มาชั้น 3นะตอนนี้ชั้น3แล้วก็มีกัญญาพัฒน์ ที่วิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็อยู่ชั้น3เหมือนกันครับ
ครับ
ก็มี ที่2ที่3บ้างเป็นป่าปลายครับ แล้วก็มี บาดาลทรัพย์ซึ่งเป็นม้าลูกคอก ซึ่งทับในคอกเรานี่แหละ
ครับแล้วตอนนี้
ที่ไปวิ่ง
ไปอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้บรรดาลทรัพย์นี่สงสัยอาจจะไปอยู่เชียงใหม่นะกับกัญญาพัฒน์ กับสุจัญญาแต่กัญญาพัฒน์นี่ไม่แน่ใจ
อ๋อครับ
แล้วก็มีวิ่งที่ ฟาร์ม
อืม
อุดมธรา
อ๋อครับผม
ซึ่งเขาวิ่งชั้น3เหมือนกัน
ครับ
แต่ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ
แล้ว speed
สปีดเขาจะเป็นม้าต้นครับ
พอจะทราบ speed ต้นใช่ไหมครับ
ครับสปีดต้นตามสายเลือดพ่อเขาคือคิงแมนโบ
ครับ
พ่อเขาเป็นสายเลือดคิงแมนโบมาจากสหรัฐอเมริกา
เขา คือยืนระยะที่ยาว ได้ประมาณสักกี่เส้นครับ
แต่ตามที่เช็คกันไว้นะผมว่า30เส้นเนี่ยมันก็วิ่งยืนได้มาตรฐานของบ้านเราครับ
มาตรฐานของบ้านเรา ครับ
30เส้น32เส้นยืนได้ครับ
ครับแล้วไกลกว่านั้น
ไกลกว่านั้นก็
ไปได้ไหมครับ
ไม่เคยนะ
ยังไม่ลองใช่ไหมครับ
ยังไม่เคยลองแต่30เส้น32เส้นนี่เคยเช็คไว้
ม้าต้นระยะสั้น
ใช่ครับ
เป็นประเภท sprinter
ฮันเตอร์
อายุเขาเท่าไหร่พี่
ผมก็ไม่แน่ชัดนะเพราะว่าม้ามันนำเข้ามาตั้งแต่ปี49ตอนนั้นมันได้ประมาณ3ขวบถึง4ขวบ ตอนนำเข้ามาปี49ตอนนี้ก็ปี
7 ปีตอนนั้นก็ประมาณ10 ปี
7 ประมาณ10ปีได้ครับ
มีลูกแล้วประมาณ30 ตัว
30 กว่าตัวครับ
เป็นม้าประเภท แดงแข้งดำนะครับ
แดงแข้งดำ
ถ้าเป็นสมัยบ้านเราก็คือม้ารักเดิมพัน
รักดำพัน
และที่เมืองนอกเคยวิ่งไหมครับ
<laughs> ไม่เคยนะแต่เขาเคยปล่อยไว้35เส้นว่าเวลามันดีแต่ผมก็ไม่แน่ชัดว่าจะเท่าไหร่ตามที่ เจ้านายเขาพูดไว้ว่า มันเป็นม้าที่วิ่งระยะ35เส้น
อ๋อครับ ดื้อหรือเชื่องหรือเกเรอะไรบ้างไหมครับ
ก็พอประมาณครับก็มีบ้างครับตามที่ เป็นพ่อม้าแต่ถ้าเห็นตัวเมียมันก็จะมีคึกหน่อยแต่ถ้าไม่อะไรก็ปกติของเขา
อืม
เขาจะเป็นม้านิสัยดี
แต่
ลูกออกมาก็ฝึกง่ายทุกตัวแทบทุกตัวไม่เกเรสักตัวเลยครับ
ก็ดูเป็นม้าเชื่องตัวนึงนะครับ
ครับ
เอ้คุณเดินไทยครับม้าตัวนี้ลักษณะพื้นฐานบ้านเราเขาเรียกม้าแบบไหนพี่
เป็นม้ารักเดิมพันครับ
แต่เท่าที่ดูทำไมตัวนี้มันไอ้ตรงหลังไม่เขาเรียกอะไรนะตะโหนกใช่ไหม
โหนกครับตัวโหนกครับ
โหนกสูงๆแต่ทำไมลูกตูดสูงปี๊ดเลยเมื่อกี้เห็นลูกมันนะ
อยู่ที่สายพันธุ์แม่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ มันอยู่เป็นที่ที่แม่ครับส่วนมากจะอยู่ที่แม่มากกว่าครับ มันก็ตามสายเลือดแม่มันบ้าง ตามปกตินี่พ่อม้ากับแม่ม้านี่สายเลือดแม่จะ70%พ่อนี่จะ30%
อืม
สรีระร่างกายนี่ก็ จะไปทางแม่จะเยอะกว่าพ่อครับ
อ๋อครับ แต่โครงสร้างเขาหน้าอกเขาใหญ่นะ
อืมครับครับ
อย่างไอ้จุดขาวๆนี่เขาเรียกอะไรนะ ขาวๆตรงหน้า
ด่าง
ด่างเป็นสัญลักษณ์ของม้า
ด่างอยู่เนาะ
เขาเรียกด่างแด่นหน้าไม่ใช่หน้าลาดนะครับแด่นหน้า ตามสมัยโบราณเขาก็เรียกพวกใบพงใบโพหลามตัดหรืออะไรนี่ <laughs> ครับ
แล้วแต่จะว่าไป
แล้วแต่จะเป็นรูปที่อินที่ว่า
อืม
ข้างเคียงได้แล้วแต่เราจะดูนะ
อืม
เอาละครับเดี๋ยวขอรบกวนพี่โมกพาไปดูลูกม้าหน่อยนะครับผม
ครับผม
เนี่ยครับม้า ก็คือรีแลกซ์ไม่เจอตัวเมียก็อาการจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
เชื่องเนาะ
เชื่องดีครับ
คือไม่ค่อยโชว์พาวว่างั้น
ไม่ใช่จะแต่ถ้าเห็นแม่ม้าไม่ได้
อย่ามาใกล้
สเต็ปปอกตั้งแต่ออกจากคอกแล้วครับ
ที่เราก็ลืมจับไปตัวเมียมานะ ให้
มาไม่ได้เลยเดี๋ยวก็เตะคอกพัง
ไม่หวังไปเห็นอยู่แถวนี้มันก็ร้อง
พี่กิมเอามือลูบๆมาหน่อย คุณเดนไทยครับ มีความรู้สึกยังไงครับได้เจอนิวเมเกอร์ครั้งแรก
ก็ ตัวสวยดีนะครับสรีระใช้ได้
อย่างนี้เขาเรียกสีม้าอะไรพี่ม้ามันสีอะไร
สีแดงครับ
สีมะขามครับ เม็ดมะขามอะ
แดง แดงแดงเม็ดมะขาม
ขาเพชรบูรณ์มั้ย
โอ้จังหวัดไหนก็มี
เอามะขามเปียกอะดิ
จังหวัดไหนก็มี แต่แดงแข้งดำนี่คือคนโบราณเขาบอกว่าเป็นม้ารักเดิมพัน
คือใช่ ส่วนมากประเทศเราเนี่ยจะชอบแดงแข้งดำกันเยอะ
ครับบางคนก็เรียกเหลืองว่ะเหลืองก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อืม ไม่เรียกครับ
ถ้าเหลืองนี่จะสีออก
นี่สีแดงเหลืองคือสีเหลืองทองเอาเหลืองทอง
จางกว่านี้หน่อย
อืม อย่างนี้เรียกแดงแข้งดำ
ครับนี่เรียกแดงแข้งดำ
ใช่
แล้วก็หน้าโพป่ะ
ครับนี่หน้าแด่นหน้าแด่น
ไม่ฮะหน้าด่าง
หน้าแดน
หน้าแด่น
นี่เขาเรียกหน้าแด่นแต่ถ้าหน้าลาดนี่มันจะยาวลงมาถึงปลายจมูก
ปกติพ่อม้าที่ฟาร์มนี่เขาก็ดูแลกันยังไงพี่ให้อาหารอะไรพิเศษป่ะหรือว่า
ก็กินแต่อาหารเม็กวินอย่างเดียวครับ
แม็กวินเหรอครับ
ครับผมกินเม็กวินอย่างเดียวก็มีน้ำเกลือมียาบำรุง
อืม
อาทิตย์ละครั้งสองครั้งครับ
อ่าฮะ
ก็มีพวกวงพวกแวมพวกบีคอมเพล็กให้เสริม ก็มีแคลเซียมกินบ้างครับ บางทีก็มีแคลเซียมผสม แล้วแต่สถานภาพช่วงไหนที่เราทับบ่อยหรือไม่บ่อย
ครับ
อืม
แต่ถ้าเราไม่ค่อยได้ทับเป็นเดือนๆเราก็ให้เดือนละครั้งสองครั้ง
ครับ
แต่ถ้าช่วงไหนเราทับบ่อยๆเราก็อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง สายกันไปครับ
สปรินเตอร์นะ
ใช่ครับ
แล้วลูกของเขาล่ะเท่าที่เห็นเป็นยังไงบ้าง
ก็พอใช้ได้อยู่ครับ ก็ใช้ได้
ถามคุณเดนไทยก่อนเนี่ย
ก็ต้นทุกตัวนะแต่ว่า อยู่ที่ว่าลูกเสียดสี ม้าอาจจะเป็น
ยังอ่อน
อายุยังน้อยอยู่ ประสบการณ์ยังไม่มีเหมือนคนเหมือนนักกีฬา
ก็เหมือนสุกัญญาที่วิ่งแรกๆก็
ครับ
ไม่เท่าไหร่พอแข็งๆเข้ามาก็วิ่งได้ทุกสนามไม่ว่าแฉะไม่ว่านุ่ม ไม่ว่าแข็งอย่างนี้
อย่างที่เราเห็นกันอยู่ก็คือสุกัญญาใช่ไหม
ใช่ ครับผม
สุจัญญา
สุจัญญา
สุจัญญาครับ
แล้วมีอีกตัวไหมที่พอจะโชว์ฝีมือ
ก็ตอนโชว์อย่างนี้ก็มีสุจัญญากับกัญญาพัฒน์แหละที่โชว์ยังเห็น ที่ชั้นสูงๆหน่อยแล้วก็มีม้าพ่อกระดมทาราผมก็จำชื่อไม่ได้นะ
แล้วตอนนี้มีแบบว่าใกล้จะสอบมีไหมครับ
ใกล้จะสอบก็มีน้องพันวพร
อายุประมาณกี่ขวบแล้วครับ
น้องพันวพรนี่ก็2 ขวบ 6 2 ขวบ 7เลยครับ
อืม
ที่กำลังจะลงวิ่งถ้วย CPS ปีหน้านี่เดือนพฤษภา
CBM
CBM
CPM ปีหน้านี่แหละ
ลองช่วยเลยนะ
<laughs> ครับ
CBM ปีนี้เขาวิ่งเท่าไหร่นะคุณเดนไทยพันเท่าไหร่
ต้องไปดูต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่า
มันก็ตามคัดเลือกเหมือนเดิมเลยครับ
32เส้นครึ่ง
มันคัดเลือกเหมือนเดิมครับรอบแรกก็30เส้น
อือฮึ
รอบสองก็อาจจะ32เส้นครึ่ง
ครับ
รอบชิงก็35เหมือนปีที่แล้วแหละครับ
คือถ้า35ในสนามฝรั่งมันไม่รู้จะตั้งสตาร์ทตรงไหนระยะตรงนั้นไม่มีที่ตั้ง
ก็ต้องดูอีกทีกันนะ
มี38 เลย
แต่รอบคัดเลือกเนี่ยคงเป็น30เนี่ยแหละเพราะคงไม่กล้าเอา32เพราะมันใหม่
ครับ คิดว่าสู้เขาได้ไหมอ่ะ
ก็คิดว่าพอจะไหวครับ
ก็ต้องมีเขาเรียกอะไรคือ
แถวเราเนี่ยใกล้ๆเราอ่ะ
แถวเราก็มีของจะมีก็มีของเสียทรง นี่ผมก็ว่าสู้ได้ ก็มีของ ไพบูลย์นี่ก็สู้ได้ครับ
อืม
ของไพบูลย์ในละแวกนี้นะเฉพาะละแวกนี้นะ
แต่ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแม่เลยเนาะที่เอามาทับ
ใช่ครับแล้วก็มี ของพลเอกเกรียงไกรก็มี อะไรเซนนิโคลัส แต่เซนนิโคลัสผมว่าสู้นี้ไม่ได้
อืม
ตามที่วิ่งกันมานะ
ครับ
ตามสายเลือดตามที่วิ่งชานิโคลัสเนี่ย
ครับ
สู้ของผมไม่ได้
แต่เราดูลักษณะพ่อตัวนี้ก็สวยเนาะ
ใช่ครับ ก็มีนี่แหละครับ3-4ข้อในละแวกนี้ก็ว่าพอก็มีของเสียทรง
ข้อเสียบอกได้ไหมอ่ะ
ข้อเสียของมันคือมันถ้าเป็นตัวผู้ลูกตัวผู้เนี่ยจะเป็นม้าที่ใจร้อนไปหน่อย
อืม
ใจร้อนก็ต้นปี๊ดดีเนาะ
ครับแต่ถ้าให้ลูกตัวเมียเนี่ยส่วนมากจะเชื่องหัดง่ายฝึกง่าย
ระยะสั้นเสร็จมันหมดเลย อื
แทบทุกตัว
ก็เป็นแม่พระนะ
ครับแทบจะทุกตัว คือที่หัดอยู่ในฟาร์มเนี่ยมีตัวผู้อยู่2-3ตัวแต่เขาดื้อแต่เขาก็หัดง่ายไม่ใช่ดื้อแบบว่าไม่เอาอะไรเลย
ครับ
แต่หัดง่าย
แต่ตัวผู้จะรั้นกว่านะ
แต่มันจะมีบ้างคือตามนิสัยพ่อมัน
พวกเข้าซองพวกอะไรลำบากไหม
ลูกซองไม่มีปัญหาสักตัวครับ ง่าย มันจะมีช่วงขึ้นหลังแรกๆตามภาษาเด็กๆคือยังไม่รู้ภาษาแต่เราก็ค่อยๆหัดเข้าไป
นี่ก็ไม่ยากนี่นะ
ก็เชื่องครับ ซึ่งก็มีอยู่ตัวหนึ่งในคอกเนี่ยที่เป็นตัวผู้ก็ขึ้นหลังได้ประมาณสัก2
เอา
เดือน
ครับ
ตอนนี้ก็ canter แล้วแรกๆก็ มี ลูกปึ๊ดปึ๊ดปัดปัดนะแบบ
ครับ
ตามภาษาของเด็ก <laughs> ไปครับ
โอ้พูดอย่างนี้อยากเห็นเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวไปดูลูก
ไปแล้วครับพาไปดูนะ
ครับ
นิวเมเกอร์ครับ
ครับอยากเห็นเลยเนี่ย
ข้างบนครับข้างบนเลยครับ
เดินอีกไกลไหมพี่
ข้างบนเลยที่รถจอดดูเลย
โอ้โห อ่ะ ไป
ไปแล้วครับ
พูดถึงไหนก็พาเต็มที่เลยนะ
ไปดูลูกนิวเมเกอร์นะครับ
พอล พอล คือม้านี่นิสัยบางตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกม้าหรือแม่ม้าถ้าเขาเคยปล่อยกินอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะติด สนิทกันแต่ถ้าแยกเขาออกจากกันตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันจะร้องหากัน
อืม
มันเพราะอะไร
มันเป็นนิสัยของม้าไม่ว่าของม้าและของคน
อ๋อ
<laughs> ดูอย่างคนเนี่ยเวลาไปเที่ยวไปกินด้วยกันเนี่ยถ้าไอ้หนึ่งไปทางหนึ่งไอ้หนึ่งไปทางหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็อาจ
อืม
เมื่อไหนวะ
คือมันเป็น
เออ
ก็เหมือนเราแล้วมันสัตว์สังคมเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ม้าก็คือสัตว์สังคม
ครับ
แบบหนึ่งเนาะ
คือม้าเนี่ยเขาจะมีความจำที่ดี
ครับ
ความจำม้าเนี่ยจะดีดีดีเยอะครับ
ไม่แปลกใจแล้วม้าก็เป็นสัตว์สังคม ความจำเยี่ยม
ก็ดูอย่างเวลา เราหัดอย่างหนึ่งที่มันจำตรงไหนที่มันแวบมันเคยแวบมันเคยหมุน ทอดไปบางทีถึงที่เดิมมันก็หมุน
ครับ
แต่ถ้าตรงไหนที่มันไม่เคยหมุนมันก็ไม่หมุนอย่างเงี้ยแหละครับ
เอ้าแสดงว่าอย่างนี้ถ้าม้าตัวไหนที่มันเคยวิ่งนำมันก็วิ่งนำตลอดดิ
ใช่ครับใช่ครับ มันก็อีกอย่างหนึงก็ขึ้นอยู่กับจ็อกกี้บ้างครับ
ครับ
คือจะเป็นม้าต้นถ้าบางจ็อกกี้บางคนเนี่ยถ้าเขารู้ว่า คือม้าตัวนี้ปุ้งออกไปนำมันเคยหมดมันเคยแผ่วอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็อาจจะไม่ขี่นำนั่นก็ได้มันก็ขึ้นอยู่กับจ็อกกี้บ้าง
ครับ พี่ในฐานะ train นะพี่มี พี่คิดว่ายังไง จะ train ม้าให้มันวิ่งนำตลอดนะ
เราก็ ซ้อมอยู่ที่การซ้อม ซ้อมน้อยลง อย่างสมมุติว่าเราเคยทอด
เอ้ยเดี๋ยวนะซ้อมน้อยมันเกี่ยวอะไรกับวิ่งนำ
เราเอาลูกต้นเขาไงครับ
อ๋อ
ก็เหมือนกับเราจะวิ่งปลายอย่างเงี้ยสมมติว่าม้าจะวิ่ง35เส้นเป็นม้าระยะไกล
ครับ
เราก็เพิ่มรอบเขาให้เขาอึด
อืม
เพิ่มรอบ ทอดสักสมมติว่าสนามผมนี่มัน30เส้น ถ้าเป็นจะเอาม้าปลายม้าไล่เนี่ยระยะ35เส้น32เส้นเนี่ยผมก็จะทอดประมาณ3รอบ canter สัก2รอบ
ครับ
แต่ถ้าเป็นม้าต้นวิ่งระยะใกล้ สัก27เส้นครึ่ง ผมก็จะทอดลงมาสักประมาณ2รอบทอดรอบนึงทอด2รอบ canter รอบนึง
อือฮึอือฮึ
มันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราจะวิ่ง เตรียมพร้อมพวกวิ่งระยะไกลๆวิ่งถ้วยเขาก็จะเพิ่มรอบขึ้น คือจะเอาความอืดความทนของมัน สนามผมที่30เส้นพอดีครับ
เต็มรอบเลยใช่ไหมครับ
เต็มรอบครับจากซองถึงซอง
อืม
แต่ถ้าตัวไหนเรารู้ว่าม้าเราไม่มีต้น เราจะเอาต้นเขาเราก็ซ้อมน้อยลง เราจะลุกต้นเขา
เออผมก็เพิ่งรู้นะผมนึกว่าซ้อมเยอะๆแล้วม้ามันจะเก่ง
แต่ ไม่บางทีมันรับไม่ได้มันก็เหมือนคนเรานี่แหละครับออกกำลังหนักๆหนักๆหนักๆเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ย
มันจะล้าใช่ไหม
อืม
บางทีมันท้อ
ครับ
เหมือนกับเราทำงานหนักๆทุกวันทุกวันเข้าไปเนี่ยโดยไม่ผ่อนหนักผ่อนเบาเนี่ยมันท้อ
อือฮึ
หมาก็เหมือนกัน จากอยากจะวิ่งซ้อมเยอะๆ ไปเนี่ยมันร่างกายมันไม่รับไง
อืม
เรารู้แต่ว่าเราต้องการของเราแต่คนเราไม่รู้ว่าม้ามันต้องการด้วยกับเราไหม เราก็ไปฝืนมันซ้อมเยอะๆถ้าเอาไปเนี่ยเราก็ซ้อมเพิ่มรอบเขาให้มันอึด
แล้วถ้าเอาปลายล่ะ อ๋อ
เอาลูกอึดของมันไง
เอาไปว่ายน้ำมีเกี่ยวไหม
มีเกี่ยวไหม
มีครับมีครับ
โอ
สำคัญเลยแหละครับนี่
้
เนาะ
ผมรู้แล้ว
การว่ายน้ำนี่มันช่วยอะไรได้บ้างครับ
ช่วยลูกอึด
ผมรู้แล้ว
ม้านี่จะวิ่งใจเดียวนะ
ฮะ
ม้าจะวิ่งใจเดียว
อ่ะ ยังไง
ปืดออกไปนี่ม้าจะกั้นใจวิ่งใจเดียวนะ
ถอนหายใจก็
ถอนหายใจก็ฟอดเลย
คือผ่อนหายใจนี่ก็คือเหนื่อยก็ฟอดเลยนะ
<laughs>
เราถึงกับ
ไอ้ที่บอกว่าหมดนี่คือแบบ
ใช่ครับมันถอนหายใจไง
แล้วแก้ยังไงพี่
เราก็ว่ายน้ำให้เขาอึด อึดนานๆว่ายน้ำอึดนานๆจุงเดินช่วยให้
อ๋อ ไอ้มนุษย์หันกั้นหายใจเยอะ
ครับครับครับใช่ใช่ที่เขาว่ายน้ำนี่คือเอาลูกอึด
ๆอือฮึอือฮึ
ที่เขา
แล้วสร้างกล้ามเนื้อด้วยไหม
สร้างครับนี่แหละว่ายน้ำเนี่ยจะได้ทั้งกล้ามเนื้อทั้งลูกอึด
ผมรู้มากนะ
คือ
โอ้ยากยากพี่ทำม้าชนะแต่ละตัวเนี่ยโอ้ไม่ใช่ของง่ายครับ
อือฮึ
ใครคิดว่าง่ายนี่มาเถอะผมกล้าท้าได้เลย ของเราเรารู้ว่าของเราเราดีเตรียมไปดีอย่างเงี้ยแต่ของเขาอีก13ตัวมันดีกว่าเราเนี่ยดิ
ครับ
เราก็ไม่รู้
มันเราก็ไม่รู้ว่าเขามายังไงทีนี้เอา
เออ
แล้วอยู่ดีๆมึงมาจากไหนวะมาถามสู้ไหม พี่มีความรู้สึกยังไง
<laughs> ใช่ ก็ต้องเก็บต้องเก็บเราก็บอกว่าผมก็ไม่รู้กับเจ้านายเขา
เราก็ต้องปั่นคือเรา
เราแต่ถ้าเป็นกันเองเราก็จะบอกเขาม้ามันก็ดี
คือเราเอาม้าไปถึงสนามแล้ว
คือเราม้าถ้าม้าผมไม่ดีผมคงไม่มาเอามาวิ่งหรอก
อืม
ครับ
แต่ถ้าเขาถามว่าม้าไม่ดีม้าไม่ดีมึงเอามาวิ่งทำไม
แม่
แต่ว่าใครยังไม่รู้มันสู้ใครได้นะ
คือเราไม่ต้องโกหก เราไม่ต้องโกหกเขา นี่หน้าตรงนี้เป็น10เส้นครับ
10เส้นเลยใช่ไหมครับ
10 เส้นครับหน้าตรง
พี่ให้ใครวิ่งอยู่อะ
โอจ็อกกี้ครับ วินครับ
อ๋อทีนี้มาอยู่ที่เจ้าครับ
ซ้อมม้าอย่างเดียว
นี่วินวินเหรอ